ครับ ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกับผมแล้วนะครับ กับช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่ง ลิงข่วนรวมคลิปนะครับ วันนี้มากู้ตะข่ายหรือมองที่เราดักปลานะ ตัวนี้พอได้อยู่ ปลาดุกกับปลาช่อนครับ นู่นบนล่าง ได้สามตัว ปลาหมอตัวใหญ่เลยครับ เพราะว่าตะข่ายตัวนี้ 5 เซนครับ ติดช่วงเย็นได้เยอะอยู่นะครับ ช่วงเช้าไม่เท่าไหร่ เพราะว่าน้ำมันแห้งครับ ดักไปนู่นบนบกนู่น <laughs> น้ำลดแล้วนะครับ แต่ฝั่งนี้ครับ ตะข่าย 3 เซนนะครับ ตัวนี้ 3 เซน ก็ได้ตัวอยู่ ได้เยอะอยู่ ปลาดุกครับ ไซส์กำลังทอดต้มครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆ เลย ยกไม่ไหว แผ่ให้เพื่อนได้ดูก่อน นี่ครับ หัวหนึ่งเต็มเลยครับ นี่ครับ อันเนี้ย เดี๋ยวเอาไปปลดที่บ้านครับ ถ้าปลดอยู่ตรงนี้คนเดียวน่าจะไม่เสร็จง่ายนะ เดี๋ยวไปปลดเสร็จเนี่ย ไซส์เนี่ยครับ ไซส์กำลังสวยนะครับ ไซส์ใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ เรียกว่าปลาดุกนานะครับ ก็มีตายบ้างอะไรบ้างครับ เพราะว่ามันเป็นตะข่ายครับ เราไม่ได้ นี่ดูด้านหลัง ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆ กำลังร้องงิกงิกงิก นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ชมคนที่อยู่เมืองกรุงแดนไกลนะครับ ที่ไม่ค่อยได้สัมผัสกับบรรยากาศอยู่แถวบ้านนอกเรา หรือว่าภาคอีสานนะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ เป็นหมายของสาธารณะ ตรงนี้น้ำหลากนะ บ่อไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ น้ำจะหลากลงไปข้างล่าง เมื่อกี้พ่อแกก็ดักตรงนี้นะ ตะข่ายคนละเบอร์นะครับ ก็แบ่งกันดักไปนะครับ แกจะดักถึงตรงนี้นะครับ ผมไปนี่นะครับ ดักไปนี่ แล้วก็ซิกแซกไปนู่นครับ เพราะว่าเมื่อวานน้ำขึ้นนู่นครับ ตรงกอนู่นสูงครับ เมื่อกี้ก็ตะข่ายก็อยู่บนบกนี่ก็มี <laughs> เพราะว่าน้ำมันขึ้นล้นประมาณเกือบเท่าเอวที่ผมยืนตอนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอ ผิดถูกประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวัน สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม